มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์นักเรียน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานคณะกรรมการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดเผยว่ากรณีพบคลัสเตอร์ในโรงเรียนสบเมยวิทยาคม และพื้นที่ข้างเคียงอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยพบการแพร่กระจายของการเปิดเรียนในวันที่ สาม กันยายน หกสี่ ถึงปัจจุบันจากจำนวนนักเรียนของโรงเรียนสบเมยวิทยาคมทั้งหมดนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน พักอยู่ในหอพักโรงเรียน สามร้อยห้าสิบสี่ คน และพักอยู่นอกโรงเรียน สี่ร้อยสี่สิบสอง คน ได้การดำเนินประเมินความเสี่ยงแยกเป็น สอง กลุ่มก็คือ หนึ่ง กลุ่มที่ไม่ได้มาเรียนในวันที่ สาม กันยายน หกสี่ นะคะ จำนวน สามร้อยสามสิบ คน จัดเป็นกลุ่มที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะ สอง กลุ่มที่มาเรียนในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จำนวน สี่ร้อยหกสิบหก คน จัดเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะคะ เป็นนักเรียนที่พักอยู่ในหอพักของโรงเรียน สองร้อยยี่สิบสี่ คน และพักอยู่นอกโรงเรียนนะคะ สองร้อยสี่สิบสอง คน ทั้งหมดได้รับการคัดกรองด้วยชุด เอ ที เค และในรายที่มีผลตรวจเป็นบวกนะคะ ส่งตรวจยืนยันด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลพบนะคะ สี่สิบเก้า ราย เป็นชาย ยี่สิบสี่ ราย แล้วก็หญิง ยี่สิบห้า รายค่ะ โดยผู้ติดส่วนใหญ่ไม่มีอาการ หรือมีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะ รักษาอยู่ในศูนย์แยกกักชุมชน นอกจากนี้นะคะ ยังได้ตรวจคัดกรองแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด ราย ผลนะคะพบ สอง รายและเป็นชายและหญิงอย่างละ หนึ่ง รายค่ะ สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอีก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ รวมทั้งครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนอีก สี่สิบหก ราย ซึ่งมีผลตรวจคัดกรองด้วยชุด เอ ที เค เป็นลบทั้งสองครั้งนะคะ ยังคงให้กักตนเอง ทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้าน โดยจะได้ดำเนินการตรวจอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสี่ หากผลการตรวจเป็นลบก็สามารถกลับไปดำเนินการชีวิตตามปกติได้ค่ะ โดยในกลุ่มประชาชนที่มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ในผู้ที่ติดในคลัสเตอร์นี้นะคะ หลักๆมีจำนวน สอง หมู่บ้านก็คือ หมู่บ้านแม่ขะตวน แล้วก็หมู่บ้านแม่สวดใหม่ ทีมควบคุมอำเภอสบเมยนะคะ ได้คัดกรองเชิงรุกแล้ว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย ข้อมูลณวันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ ค่ะ และในรายที่มีผลตรวจเป็นบวกนะคะ ส่งตรวจยืนยันด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ พบเป็นผล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายได้รับการรักษาตามแนวทางของสาธารณสุข ครบทุกรายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ